ปกติแล้วพวกเราก็มักจะใช้ PT ในการตรวจสอบพวกงานเหล็กกันถูกไหมคะ แล้วน้องๆคิดว่า PT ค่ะ สามารถใช้ทดสอบวัสดุหรือว่างานที่เป็นพลาสติกได้หรือไม่คะ หนึ่งในตัวอย่างค่ะ ที่พิสูจน์ให้เราเห็นก็คือ ASME นะคะ ตารางนี้คุ้นๆถูกไหมคะ ที่หา minimum dwell time ปกติอะค่ะ เราจะหา minimum dwell time เราก็จะดูบรรทัดแรกกัน เพราะว่างานของเราเป็นเหล็กถูกไหมคะ เราก็จะดูว่าอ่ะงานเหล็กของเราเนี่ยค่ะ จะต้องใช้เวลาในการแทรกซึมของสารแทรกซึมเนี่ยอย่างน้อยกี่นาที แต่ถ้าน้องๆเลื่อนลงมาเนี่ยค่ะ ก็จะพบว่าอ่า ASME ก็บอกว่า PT เนี่ยค่ะ สามารถทำกับวัสดุที่เป็นพลาสติกได้นะคะ PT ค่ะ เขาสามารถทำกับวัสดุอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันไม่เป็นรูพรุน แล้วก็เจ้าตัวรอยความไม่ต่อเนื่องปากมันจะต้องเปิดสู่ผิว วัสดุที่เป็นพลาสติกนะคะ ที่เรามักจะมาใช้ที่ต้องทำ PT กัน ก็อย่างเช่นพวกงาน Aerospace ที่เป็น Aircraft เนี่ยค่ะ เจ้าตัว Switch Panel หรือว่าเจ้าตัวที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ Plastic insulator หรือบางงานค่ะ เราต้องการลด noise นะคะ noise reduction เราก็จะใช้ Plastic gear Plastic bearing ค่ะ